ใหม่ของประเทศไทยเอาว้าว เสียงมา เสียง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  ใครอยากได้ยศชนันไปนายกเสียงดังๆเสียงดังๆหนึ่งหมื่นคนเสียงมา พี่น้องครับขณะนี้ ได้พวงมาลัยเป็นย่ามได้พวงมาลัยเป็นผ้าขาวม้า ได้พวงมาลัยเป็นตุ้มหลากสี ได้มากมายขนาดนี้ มีอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้คะแนนครับคะแนนคะแนนคะแนน คะแนน คะแนนมีไหม ใครให้คะแนนอาจารย์เชนขอเสียงเลย พี่น้องครับเดี๋ยวอาจารย์เชนต้นน้ำแล้วก็ หัวหน้าจุลพันธ์นะครับทั้งหลายนะฮะ จับมือชูมือ พี่น้องชาวเชียงรายใครมีป้ายชูป้ายใครมีมือชูมือใครมีเสียงส่งเสียงดังๆ โอ้โหชูมือขึ้นมาแล้วตบมือเข้าจังหวะเพลงเลย พี่น้องครับผมก็มันลืมไป
ไม่ผมก็คิดว่าเมื่อไหร่พี่เต้นจะให้ผมพูดสักที
เอาละครับนาทีนี้มาถึงแล้ว พี่น้องได้พบกับ แคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปศาสตราจารย์ดรยศชนัน วงศ์สวัสดิ์อาจารย์เชน
กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเชียงรายทุกคนนะครับ พี่น้อง ผมนี่คือคนเหนือ original เลยนะพี่น้อง พี่น้องครับ ผมเกิดเชียงใหม่แต่เฮียนเชียงรายเมืองกว่าเชียงใหม่ เฮียนที่นี่สามปีพี่น้องอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองปหนึ่งเพราะฉะนั้นจิตวิญญาณของผมก็คือคนเชียงรายครับพี่น้องครับ พี่น้องครับวันนี้ จะเอานายกคนเหนือเข้าไปสักคนได้ก็ครับ ข้อดีของนายกคนเหนือเนี่ยเวลาเขาอยากอู้อย่างเขาก็อู้เมืองได้ เข้าอกเข้าใจพ่อแม่พี่น้อง เอาเนาะ รอบนี้เอาฮือขาดได้มาได้ ได้มาได้ พี่น้องครับ และครั้งนี้แน่นอนว่าปัญหานักขนาดขนาดเราหายไปสี่เดือนโอ้ปัญหาอย่างมานักขนาดนี้พี่น้องครับผมขอเอาเข้าไปกับผมคนหนึ่งได้ก่อน เอาใครดี <laughs> เอาใครดิต้นน้ำเอาขอเสียงคนสนับสนุนต้นน้ำหน่อย พี่น้องต้นน้ำเบอร์ ต้นน้ำเบอร์ เอาอีผมขอขายสรรพคุณต้นน้ำหน่อย พี่น้องครับ ต้นน้ำนี่จบปริญญาตรีเศรษฐศาสตร์จุฬานี่ก็เก่งแล้วนะ ไปต่อปริญญาโท ฮาร์วาร์ด มหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของโลกอะพ่อแม่พี่น้องเก่งปะเก่งอะ พี่น้องครับไล่เฮียนเกี่ยวกับเรื่อง นโยบายทางด้านการศึกษาผมผมจะอู้ภาษาอังกฤษแต่ตรงหลังเดี๋ยวเปิ้นว่าเอาพี่น้องครับ ผมจะบอกว่าในเรื่องนี้ ฮาร์วาร์ดเนี่ยแน่นอนพี่น้อง เข้ายาก และแน่นอนนี่คือคนที่พรรคเพื่อไทยเลือกมาให้กับพ่อแม่พี่น้องเจียงไฮ้ครับดีบ่ดีครับพี่น้อง พี่น้องครับยังบ่จบเตื้อพอจบฮาร์วาร์ดปุ๊บบ่พอใจ ไปจบปริญญาเอกต่อพี่น้องทำธุรกิจต่างๆมากมายเป็นอาจารย์สอนอยู่แม่ฟ้าหลวงเนี่ยดีบ่ดีอะคนเนี้ย ขอคะแนนถล่มทลายได้กับพี่น้อง นี่ผมตอนแรกกลัวเหมือนกันนะดีว่าผมแก่กว่า ถ้าบ่อันนี้อาจจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็ได้ โชคดีที่เขาแก่กว่า พี่น้องครับแน่นอนครับวันนี้ การที่พรรคการเมืองมาปราศัย วันนี้ ไอ้หนิม แล้วก็ ไอ้เต้นเนี่ย ก็จัดเต็มไปแล้ว เหลือนโยบายให้ผมเพียวๆพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เราต้องสื่อสารนโยบายว่าเจียงไฮ้สามารถที่จะไปได้ไกลกว่านี้เพิ่มเติม หากวันนี้พรรคเพื่อไทยได้เข้าไปเป็นเสียงข้างมากอย่างเอกฉันท์ได้ก็ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับผมอ่านวิสัยทัศน์เจียงไฮ้ให้พี่น้องฟัง เมืองแห่งความสุขสะอาดปลอดภัย นครแห่งศิลปะวัฒนธรรมและการค้าสากล พ่อแม่พี่น้องครับ ผมจะทำความฝันความหวังของพ่อแม่พี่น้องเจียงไฮ้ให้เป็นความจริงแปดกุมภาเริ่มทันทีครับพ่อแม่พี่น้องเอาก็ครับ พี่น้องครับและนี่คือสิ่งที่พรรคการเมืองต้องสื่อสารเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะทำอย่างไรพี่น้องครับสำคัญที่สุดก็คือคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่วันนี้คนเจียงไฮ้ต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดี พี่น้องครับผมถามมาทุกเวทียกมือทุกเวทีมีใครเป็นหนี้ก่อน ยกมือหน่อยเด้อ โอ้มันเอกฉันท์ตลอดเวลาพี่น้อง พี่น้องครับ และพรรคการเมืองที่ต่อสู้เรื่องนี้มาโดยตลอดโดนยุบไปกี่รอบก็จะแก้หนี้ให้พ่อแม่พี่น้องแก้เซ็ตเปิ้ลกับเพื่อเราทำงานแก้เซ็ตกับเพื่อเราทำงานแต่เราสู้เราจะสู้ให้พ่อแม่พี่น้องของเราเพราะพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนครับพี่น้องครับ พี่น้องครับถ้าเอาเป็นหนี้สองแสนบาทเป็นหนี้เสียจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ตัดจบปิดให้เลยครับพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องครับ ผมพยายามหลีกเลี่ยงคำว่าคนเฒ่า ผมเอาเอาอี้ว่ามีผู้สูงอายุก็ มีนะเอาเอาเกินหกสิบปีขึ้นไปมีก็ยกมือหน่อย อ้าวโอ้ แสดงว่าที่เป็นหนี้ก็คือสูงอายุไปตัว พี่น้องสุมมาเตอตานเอาวันนี้วงเงินหนึ่งแสนบาทบัตรต้องจ่ายครับตัดจบเพื่อเลยครับพี่น้องครับผู้สูงอายุหนี้เสีย พี่น้องครับแน่นอนวันนี้เรามีพ่อค้าแม่ค้ามีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร อันนี้ยกมือสองข้าง สับสนอายุตะกี้ตะกี้จะเอาสองแสนก็แสนเดียว เอาสองแสนจ่ายสิบเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> พ่อแม่พี่น้อง สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ใจงบรัฐและเรื่องนี้สามารถบริหารจัดการได้พ่อแม่พี่น้องเราทำเป็นมาก่อนเรามีประสบการณ์และเราพร้อมที่จะทำให้พ่อแม่พี่น้อง วันนี้มีสองกลุ่มที่ผมดูมีพี่น้องเกษตรกรกับมีพี่น้องที่ทำค้าขาย สำหรับพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรสิ่งที่เราจะทำทันทีก็คือพักชำระหนี้เกษตรกรให้พ่อแม่พี่น้องตัวครับ เอามาเอา พี่น้องครับและแน่นอนเพิ่มเติมก็คือการทำการเกษตรต้องมีกำไร แน่นอนต้นทุนมันสูงวันนี้เราคิดนโยบายขึ้นมาเพื่อพ่อแม่พี่น้องทำการทำการเกษตรอย่างใดก็ต้องได้กำไรประกันกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องครับ ตบมือกึ่งนึ่งเพราะว่าแหมกึ่งนึ่งค้าขายอยู่หู รออยู่แม่งเหรอ พี่น้องครับความฝันของคนค้าขายคือนักท่องเที่ยวพี่น้อง ทำอย่างไรนักท่องเที่ยวเข้ามาเจียงไฮ้นักขึ้น อย่างแรกความปลอดภัย มาเจียงไฮ้ต้องปลอดภัยต้องเดินทางสะดวกพี่น้องครับสนามบินเจียงไฮ้สวยงามเดี๋ยวเราจะปรับปรุงให้ ตามตามนโยบายแล้วก็ตามเงินที่เขาขอไปแล้วพี่น้องครับนอกจากนี้รถไฟความเร็วสูงจะมาและรถไฟรางกู้มาที่เจียงไฮ้ผมจะเข้าไปเร่งรัดฮือและฮือเจียงไฮ้เป็นเมืองที่ท่องเที่ยวง่ายครับดีบดีครับพี่น้องครับ พี่น้องครับนอกจากนี้เวลาคนมาแอวเจียงไฮ้บางทีแอววันเดียวแล้วไปจังหวัดอื่นเราต้องฮื้อคนที่อยู่เจียงไฮ้อยู่เมินขึ้น พี่น้องเจียงไฮ้มีภูเขามีกาแฟชั้นนำ มีหัตถกรรม มีวัดวาอารามต่างๆมีอุทยานแห่งชาติพี่น้องครับวันนี้ถ้าเอาเอาเรื่องเล่าของเจียงไฮ้ไปทำสารคดีไปทำหนังต่างๆและให้คนมาอยู่ที่นี่นี่จะเป็นมุดหมายของทั่วโลกที่ต้องมาเจียงไฮ้เป็นอันดับหนึ่งให้ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง และต้องอยู่เจียงไฮ้เหมือนๆนะครับพี่น้อง พี่น้องทุกคนที่จะอยู่เจียงไฮ้ต้องผ่านอำเภอเมืองแน่นอนว่าอย่างใดเปิ้ลก็ต้องจับจ่ายใช้สอยและซื้อของของพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ที่แต่ละดอยแต่ละดอยก็เอาของมาไว้ที่นี่และนี่คือการยกระดับเกี่ยวกับมูลค่าการท่องเที่ยวพี่น้องครับ เจียงไฮ้ในความฝันของผมในความฝันของพรรคเพื่อไทย สิ่งที่เรามองเห็นก็คือศูนย์กลางของการดูแลสุขภาพพี่น้องครับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ที่เจียงไฮ้และเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำที่ทำเรื่องสมุนไพร พี่น้องบ่ต้องไปเฮียนไหนไกลครับพี่น้องเขาพร้อมสนับสนุนให้เจียงไฮ้เป็นศูนย์กลางการศึกษาของประเทศไทยดีกันครับพี่น้องครับ ลูกหลานบ่ต้องไปเรียนที่อื่นที่นี่คือที่ที่ดีที่สุดแล้วครับพี่น้อง พี่น้องและนี่คือความเท่าเทียมในการศึกษา พี่น้องครับนอกจากนี้แหมเรื่องนึงที่ผมเตรียมมาบอกอู้ไปได้ก็คือเรื่องน้ำพี่น้องครับเรื่องน้ำท่วมเจียงไฮ้ต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างยั่งยืน ผมไล่ในเรื่องแม่น้ำให้พี่น้องฟังนิดนึงนะ มีแม่น้ำกกโขง แม่น้ำสายแม่น้ำลอกแม่น้ำอิง แม่น้ำลาวพี่น้องครับแม่น้ำกกกับสายกับลอกสามอันมาจากพม่า และสามสามแม่น้ำนี้ในบางครั้งมีพิษปนเปื้อนออกมา พี่น้องครับสิ่งที่เราจะทำอย่างแรกเราไปเจรจาให้รู้เรื่อง สองถ้าน้ำนี้อยู่ดีๆมีพิษเราต้องมีน้ำสำรองทำระบบน้ำประปาเจียงไฮ้คือสามารถที่จะใช้ได้อย่างปลอดภัยเพื่อพ่อแม่พี่น้องและแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องถ้ามีพิษเราใส่เซ็นเซอร์เอาไว้แต่เซ็นเซอร์พ่อแม่พี่น้องบ่ต้องทำเนอะเดี๋ยวนักวิทยาศาสตร์คนนี้จะทำให้เองครับพี่น้องครับ เจียงไฮ้ต้องปลอดภัยครับพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องครับแน่นอนครับในเรื่องนี้ถ้าเกิดมีแม่น้ำโขงก็คือจีน แล้วก็แม่น้ำอิงกับแม่น้ำลาวตรงนี้ก็มีส่วนที่ทำให้น้ำท่วมแต่ป่าต้นน้ำอยู่ที่ประเทศไทยเราดูแลตรงนี้ได้ทั้งระบบพี่น้องครับวันนี้เราจะมีการลงทุนทางด้านเกี่ยวกับน้ำเต็มรูปแบบแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องมันบักง่าย ผมขอเอาคนไปช่วยคนนึงด้วยก่อน เอาคนไหนพี่น้อง เอาคนไหนครับ โอ้ดีใจขนาดพ่อแม่พี่น้องทั้งอุ่นกับต้นน้ำนะ อ่าพี่น้องครับพี่น้องครับพี่น้องครับและแน่นอนครับครั้งนี้ต้องเลือกฮือเบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับพี่น้อง พี่น้องนอกจากนี้ มีแหมเรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องที่เป็นจิตวิญญาณ ของพรรคไทยรักไทย พี่น้องครับเราดูแลสุขภาพคนมาโดยตลอดและครั้งนี้เราพร้อมสานต่อเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพที่ดีของคนไทยพี่น้องจำสามสิบบาทรักษาทุกโรคได้ก่อน พี่น้องวันแรกที่เราคิดนโยบายตรงนี้ออกมา หลายคนบอกว่ามันเป็นไปบ่ได้ เพราะอย่างครับ เพราะบ่ได้เอาหัวใจของประชาชนเข้ามาใส่นโยบายพี่น้องครับมันจะยากอย่างไรก็แล้วแต่นี่คือนักการเมืองคนที่ทำเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างใดก็ต้องทำได้ไหมครับ พี่น้องครับและเรื่องนี้เราสานต่อมาตลอดเราทำสามสิบบาทรักษาทุกโรคประสบความสำเร็จและตอนนี้เราสานต่อมาที่สามสิบบาทรักษาทุกที่และเราเห็นว่ามีปัญหาว่าพอเราเปลี่ยนที่รักษาหมอบอกฮู้ข้อมูลเราครั้งนี้เราจะศูนย์รวมข้อมูลทั้งหมดพ่อแม่พี่น้องเจ็บป่วยที่ไหนสามารถรักษาได้ พี่น้องอยู่ไกลก็สามารถที่จะวิดีโอคอลหาหมอได้ มารับยาตามคลินิกต่างๆพี่น้องครับและนี่คือการกระจายอำนาจความเท่าเทียมกันของการศึกษาและสาธารณสุข พ่อแม่พี่น้องนี่คือสิ่งที่พรรคการเมืองหนึ่งวันนี้เขาหาเงินมาได้แต่พร้อมที่จะลดอำนาจรัฐและคืนอำนาจสู่พี่น้องประชาชนคืนอำนาจสู่ท้องถิ่นครับดีบ่ดีพี่น้อง พี่น้องและสำคัญที่สุดเราเป็นพรรคที่หาเงินเป็นพี่น้องเราหาเงินมาได้จากหลายนโยบายสิ่งสำคัญที่เราลงไปที่พื้นที่ มีคนติดเตียงอยู่จัดหนัก และมีหลายคนสามารถดูแลตัวเองได้พี่น้องครับและเส้นความยากจนอยู่ที่ สามพัน บาทพี่น้องเชื่อก่อนประเทศไทยมี สามจุดสี่ ล้านคนที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจน บางคนติดเตียงบางคน ตากับยายอยู่ด้วยกันลูกหลานไปอยู่พี่น้องครับเขาปล่อยให้ประเทศไทยเป็นแบบนี้มาได้เขาหาเงินเป็นวันนี้พร้อมประกาศทันทีแปดกุมภาพันธ์คนไทยไร้จนเติมเงิน สามพัน บาทให้พ่อแม่พี่น้องครับ ดีกันครับพี่น้อง พี่น้องครับและสิ่งนี้จะเกิดขึ้นมาได้ ถ้าเฮาพรรคเพื่อไทย มาได้เหมาเจียงไฮ้ไปเจ็ดเขตพี่น้องช่วยเจียงไฮ้ถึงเจ็ดเขตเลยนะครับพี่น้องครับ พี่น้องเอาต้นน้ำไปกับผมได้ครับ ต้นน้ำเบอร์ ต้นน้ำเบอร์ พรรคเพื่อไทยเบอร์ เพื่อไทยเบอร์ พี่น้องครับเลือกพรรคเพื่อไทยตึงคนตึงพรรคได้ต้นน้ำและได้เชนเข้าไปทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณนะครับพี่น้อง
ขอเสียงให้กำลังใจนายกคนใหม่ของประเทศไทยดังๆครับพี่น้องครับ ขอเสียงคนจะส่ง อาจารย์ดรยศชนัน วงศ์สวัสดิ์ไปเป็นนายกรัฐมนตรีขอเสียงดังๆ ดังๆอีกที สามารถมอบดอกไม้นะครับ มอบพวงมาลัยซอฟต์พาวเวอร์เชียงรายเพิ่มเติมได้ครับ